เฮ้ยมีเสียงยิงด้วย ฟังนะ เย็ดแม่มีเสียงยิงด้วยเว้ยนี่แหละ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  มึงดูฝากระโปรงดิฝากระโปรงครับมีไอ้แง่งๆเลยเหมือนกันเด้เลยคนดูดูดิดูฝากระโปรงดิ
ตาย
เนี่ยเนี่ยทำทำใต้บ้านเนี่ยพี่ผีลืมอ่ะของลืมเหมือนกัน
เริ่มจริงเริ่มจริง
ใช่กลิ่นนะเริ่ม
เฮ้ยฮะ
นะ <laughs> อ๋อ มามาเตรียมเตรียมบล็อกให้พร้อมเตรียมดาบให้พร้อมเราจะไปลุยกันละ ถ้าไม่มีใครไปจะไปเอง
พี่ตอนโหลดมาดิ
ตอนเล่นด้วยกัน ปวดหัวนิดนึงอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
Sound muted.
อ่า ผมจะรีบให้โดอ่ะเร่งทำรถผมผมอยากได้ R สามสี่ กลับมาคืนแล้ว R สามสี่ ตัวเกมอ่ะ มันมีป่าวะ มันต้องเขียนว่าอะไรวะคนดู R สามสี่ ตัวเกมใน จี ที เอ V อ่ะ นี่หรือเปล่าเนี่ย ใช่ป่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย
I hope you're happy.
อันนี้คล้ายๆ R สามสี่ ป่ะ เนี่ยผมจะรีบให้โดมันทำ
You got your wheel. All dressed up.
Channel switched.
เฟียวป่ะ
There you go.
ไม่ตรงไหนมันเป็น R สามสอง ตรงไหน ไหนผมขอดูคนดูบอกดิ R สามสอง มันเป็นอีกแบบนึง ไอ้เฮีย R สามสอง กับ R สามสี่ มันคนละอย่างเลยมึงดูข้างหลังเป็น R สามสี่ เลยโค้งมันน่ะ เนี่ยรถตัวเกมแทน R สามสี่ ผมบอกให้
Jacked.
คันนี้แหละ R สามสี่ อ๋อมี R สามสาม ด้วย เชี่ยแม่งเหมือนจริง ผมแม่งเฟี้ยวจัดเลย เฮ้ยมีเสียงยิงด้วย ฟังนะ เย็ดแม่มีเสียงยิงด้วยเว้ย นี่แหละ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  มึงดูฝากระโปรงดิฝากระโปรงครับมีไอ้แง่งๆเลยเหมือนกันเด้เลยคนดูดูดิดูฝากระโปรงดิ ดูดิเอาง่ายๆผมคิดคิดแค่ว่าตอนเนี้ย จี ที เอ เนี่ยไอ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 รถคันเนี้ยมันหลบมันหลบมันหลบเป็นเป็นเป็น R สามสี่ ใช่ไหมที่มันทำมา ถูกปะ มันหลบเป็นคันนี้ถูกไหมเอาพูดกันแบบไม่ไม่เกรียนอะถูกไหม ไอ้เหี้ยเฟี้ยวว่ะ นี่นี่นี่
เปิดการพนันออนไลน์ ให้ลูกเลิกซะ ตอนนี้
มึงมึงส่งมาให้กูดูทำแม่มึงเหรอฮะ เหี้ย มึงส่งมาหาโคตรพ่อโคตรแม่มึงในลุยกะลี่ใครแม่งส่งมาขอไอ้เหี้ย
เหมือนมีมีมีอะไรดนตรีอ่ะ
ไม่ได้ปัตเตอร์ป่าป่าแผล
ไปพี่
เออ อ่ะเอาเอาเอานี้ไปด้วยอ่ะ
เอาทำไมมันคาบไม้แบบปกติไม่ได้อะพี่ เจอสมิธแคปอะพี่สมิธเคสชื่ออะไรไม่รู้อะ
เอา เอานี้ไปด้วย
พัดอยู่ไหนอะ
อยู่ข้างล่างไอ้ตรงไอ้นะพี่ทางทางเป็นหลุมอะ
อ๋อได้ได้ครับ
ผมว่าปั๊มผีอยู่ในถ้ำเนี่ย
เออ
ไอ้แบงค์
โดนซอมบี้อะไรกระทืบอุ้ยซอมบี้กับผมเต็มเลย
ว่าไงพี่
ไอ้ควายมันใช้ไม่ได้ไอ้เฮียมันไม่มีเวล
พี่เวทมาดิ
ว่ามันทำเฮียอะไรเนี่ยของแบบเนี้ย
อุ้ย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 พี่เวทช่วยด้วยโอ้ผมตายผมตายแน่ ตายแน่แม่จ๋า
ไม่ได้เหรอ
ตายแน่แม่
อ่ะงั้น
เออ
ประนอม
งั้นเอางี้งั้นเอางี้รู้ละ
ไม่ขอเข้าไปตีบวกสวิตเบดมาเชบวกอย่างบวกอย่างละสี่ มึงลองนึกสภาพดิมาเชบวกสามบวกสองอะตีแป๊บเดียวตายอะแล้วมาเชบวกสามบวกสี่อะ ไอ้เหี้ย จะกี่ทีวะเนี่ย กูขออนุญาตเข้าไปตีนะตอนนี้ของฟูฟูลืมลืม ลืมลืม เดี๋ยวน้องมันก็เข้ามา คงไม่มีใครล่องหรอกมั้งถ้าผมตีติดอะ มันเคลียร์ไม่ได้หรอกเดี๋ยวก็ต้องมันก็ต้องถามลุงอ่ะต้องถามลุงก่อนครับว่าลุงว่างไหมแต่ผมบอกแค่แค่ว่าผมมีสามสิบเจ็ดสล็อตเดี๋ยวหาสล็อตเพิ่ม เขาอยากรู้เฉยๆว่าคนอ่ะจะหรือพวกเราจะลงชิงบ้านใช่ไหม บอกว่าลงแค่นั้นเอง ทำรูปมาให้ครับอยู่ใน TikTok โอ้อันนี้ไอ้ภาพเมืองควรเปลี่ยนได้แล้วมันเก่าไปแล้วเนาะตอนนี้เนาะ โอ้โหลืม
Wake up.
ลืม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 
Hey, wake up. Hey, wake up.
ไอ้ไอ้พัดปุ๊บมาว่าอะไรอ่ะ เอ้ยไอ้พัดไอ้ไอ้พัดจะไปนอนเว้ยมันบอกว่าเดี๋ยวเล่นแป๊บเดียวจะไปนอนละ
หมูป่าเว้ย อ้าว ไม่ก็แต่แป๊บเดียวผมคืออยู่ยันเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสอง
โอ้โหไอ้เฮียจะไปนอนอีกแล้วเว้ย
อ้าวก็ยังไม่ได้นอนเลย
เอาดิ
โอ้โหโอ้โหดูดิ
โอเคไปละให้พัดนอน
เพิ่งพิมพ์มาให้แป๊บเดียวเมื่อกี้เอาแล้ว
Sound muted.
เนี่ยพวก อาร์ สามสอง มันจะเป็นอย่างนั้นขอขอไปตีบวกก่อนนะวันนี้ แต่รถคันนี้แม่งแรงกว่ารถประมูลไอ้รถประมูลไอ้เขาเรียกว่าอะไรวะประมูลไอ้ รถประมูลส่วนตัวอีกนะเว้ย แต่ชนสองสามทีพังอ่ะ อยากสะสมรถว่ะไอ้เหี้ยเอ้ย เลิฟเอ็มดีขอบคุณครับไอคนที่ทำรูปมือแล้วหัวใจเอ้ยลำทำมือหัวใจเอ็มดีอ่ะมากน้อง พี่ชอบอ่ะ เดี๋ยวพาไปตีบวกกันดีกว่าเว้ย ถามก่อน ฮัลโหลครับมีข้าวขายไหมครับ สักจานหนึ่ง
กระเป๋าเลยครับพี่ชาย
หนึ่งเจ็ดหนึ่งครับหนึ่งเจ็ดหนึ่ง สองก็ได้ครับสองจานก็ได้นะ
ผมเหลือจานเดียวครับพี่ชาย
ขอบคุณครับ
ครับ
นี่แก๊งอะไรวะ Player in บอลเทน Player ในบอลเทนเหรอ วิของเขาน้อง